สวัสดีครับพ่อพี่น้องสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้บ่าวโบมาฮอดดาวพี่น้องด่านช่องเม็กพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโบอยู่ฝั่งไทยพี่น้องบ่าวโบจะข้ามไปฝั่งลาว บ่าวโบจะพาบรรยากาศตอนอยู่ในด่านให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะฝั่งไทยแล้วก็ข้ามไปฝั่งลาวบรรยากาศก็ ประมาณนี้พี่น้องเงียบเหงาเลยจักหน่อยช่วงนี้บรรยากาศบนท้องถนนพี่น้องค้ามาแต่ ช่องเอ่อมาแต่พิบูลบ้องสาหาร ฝั่งนี้ก็เป็นทางที่จะย่างข้ามไปฝั่งลาวเลยพี่น้อง ทางไปสปปลาวพี่น้อง จุดตัวหนังสือผ่านแดน เพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายรูปแล้วพี่น้องเด้อ ตอนนี้บาวโบฮอดได้เด้อพี่น้อง สุดสุดเขตแดนประเทศไทยพี่น้องมื้อนี้บาวโบสิย่างข้ามลอดอุโมงค์ไปทางฝั่งลาวพี่น้อง อ่า หลังจากที่บาวโบได้ต่อบัตรเรียบร้อยพี่น้องสแตมป์บัตรเรียบร้อยแล้วมื้อนี้สิเข้าไปฝั่งลาวหมดแล้วอยู่ฝั่งนู้น ไปบรรยากาศก็ตื่นเต้นขนาดเลย ดีใจสุดๆโอ้แสดงว่าอายแสดงว่าอายซื้อแพงต้องอายซื้อรถร้อยหนึ่งพุ่นนะเขาตัวขายอายแล้ว ไอ้ ร้อยหนึ่ง เข้ามาถามว่าซื้ออยู่นี่สิแพงก่อน
โอ้เขาตัว เขาอยากขายเนาะ
โอ้อายไปแล้วตอนนี้บาโบขามมาฟังเล่าวแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ประมาณนี้ ด้านตรงนี้เป็นด้านช่องเม็กบางเต่าเลยพี่น้องเด้อตรงอุบลปากเซอุบลลาวนี่แหละพี่น้องเป็นด่านที่เชื่อมต่อกันบ่มีสะพานข้ามเด้อพี่น้อง เป็นทางเชื่อม ยาวเลยพี่น้องทางอ่ะ ทางเข้าจากจากไทยแล้วผ่านเข้าไปลาวเลยพี่น้องส่วนสะพานข้ามแม่น้ำของอันอยู่ฝั่งลาว บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศฝั่งลาวพี่น้องที่บ่าวบูขามมาเป็นด่านที่ยังบ่ทันได้ แล้วเสร็จเนาะพี่น้องเนาะส่วนฝั่งนั้นเป็นถนนพี่น้องเป็นถนนที่ข้ามมาแต่ฝั่งไทย เข้าสู่ฝั่งลาว บรรยากาศอยู่ทางฝั่งลาวค่อนข้างที่จะเงียบเหงาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวโบเข้ามากะ รู้สึกว่า มีพลังที่ให้ผู้เสียได้ข้ามไปฝั่งบ้านเจ้าของ พูนทั้งหน้าไปเบิ่งกัน ขายยังนี่แม่ โอ้ข้าวปุ้น หน้าตาเป็นยังไงลูกเนี่ย โอ้นี่ข้าวปุ้น เดี๋ยวลูกไปต่อบัตรกันเด้อจักสิย่างมาไหม <laughs> ช่องนี้เป็นช่องที่ที่ย่างขึ้นไปต่อบัตรพี่น้องเอ้ย ฝั่งลาว ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่จะต่อไปฝั่งไทยพี่น้องตรงนี้จากขาออกจากลาว ส่วนบาวโบจะไปต่อฝั่งเขาอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง ช่องนี้เป็นช่องค้าเขาเลยพี่น้องเดี๋ยวบาวโบจะไปต่อตรงนี้ละ เพิ่นหมอยถ่ายรูปเนี่ย ใส่เบิ่งแน่เงินไปอีหยังแน่
อันนี้ใบพัด
ใส่ปลาเท่าไหร่เงินเนี่ย
สิบพัน
สิบเอาหมดน่ะหมดน่ะ จักล้าน
โอ้ย ล้านกว่าเท่านั้นมีแต่ใบ
ล้านกว่าแน่ๆนั่งในน่ะ
ฮะ
ทั้งในกระเป๋าน่ะเบิ่งมาแน่
บ่มีหมอ
โอ้ เงินคือหลายแต่นั่นเจ้าเนี่ย ขอเฮ็ดเวียกมื้อนึงยังบ่ได้เท่าเจ้า
บ่แม่นจะเบิ่งเงินหวานเฮานี่เนาะ
ใส่
มันมันคือหลายแต่มันบ่ได้หลายได้นี่
หลายเท่าไหร่เงินมันเท่าหลายน่ะบางทีมัน
สองล้านปลายบ่ถึงหกหมื่นสี่ห้าพัน
มาสร้างมา
เออ มันหาเป็นใบสิบใบเศร้าพัน
ใส่
อันนี้แบ่งสิบพัน
นี่ไหม
เออ อันนี้แบ่งแสน
ไอตอนนี้น้ำมันขายมีขายบ่น้ำมันอยู่เนี่ย แต่เบิ่งข่าวคือว่าน้ำมันต้องมีขาย
ช่วงมึงนึงหามันขาดปรับ
อ๋อเออ เจ้าคือ เงินหลายแต่ว่า มันซ่อนดิแต่มีผัวหรือบ่ บ่ใช่มีผัว
บ่มี
โอ้ยผัวอยากเป็นผัวแล้ว หากระยายเขาหู้ อ่าแม่นอนเนาะแม่ค้าแม่ลูกอีหยังเนี่ย
โอ้
มักสมโอมักหยังก็มักเกี้ยง
เกี้ยง
เบิ่งเบิ่งนาจ้ะเนี่ย
เอา
แม่ค้าอยู่บ้านไหนแม่ค้า
นั่นดิ
แม่ค้าอยู่ทงกวาง
ทงกวางอยู่ไสเนาะทงกวาง
นี่ทงกวางนี่แต่ว่าตัวสายฝุ่น
เด้ท่าน
อ๋อเอาเจ้าขึ้นยิ้มงามแท้
สามปีที่แล้วนี่ละ เคย
เราจะ
ที่เมืองแล้ว
เขาก็มีเงินหน่อยเดียวเขาว่าจะไปแม่ขอสองร้อยถ้าเขาบอกให้แม่เขาจะซื้อของเจ้าอยู่
โอ้ยซื้อ
มีเงินเหลือเงินสำนั้น
ห้าสิบบาทเป็นยังไง
ไปได้ได้ไหมคะ
โดยโดยโดย
บ๊ายบาย
ไว้
ขอให้ข่อยโชคดีขอให้ข่อยมีความสุข
ดีไม่แห้ง
สาธุสาธุ
โอ้เอามาได้ค่ะบังงอนั่น เอาเวิร์ดทันแหละ
ไปแล้วพี่น้องตอนนี้รถสิออกจากวังเตาช่องเม็กไปสู่ปากเซ่เลยพี่น้องสตาร์ทเราเรื่องไป รถเริ่มออกเดินทางแล้วท่านผู้ชมจากด่านวังเตาช่องเม็กมุ่งหน้าสู่ปากเซ่ด้านหน้าของบาบูเป็นด่านเก็บเงินเด้อพี่น้อง ด่านเก็บเงินจากถนนที่เพิ่นได้สร้างเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางวังเตา ไปปากเซ่นะพี่น้องเนาะ เป็นเส้นทางที่ผู้คนก็ถือว่าใส่กันหลายเลยพี่น้อง รถก็เริ่มแล่นออกจากทางด่วนนะพี่น้องเนาะเก็บบัตรจากนี่แล้วไปจ่ายปลายทางบรรยากาศสองข้างทางก็เป็นปั๊มน้ำมันพี่น้องปั๊มน้ำมันที่เอ่อบ่มีน้ำมันขาย บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศทงไฮทงหน้าล่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศของเส้นทางที่จะมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง ปากเซ่พี่น้องบ่าวก็ตื่นเต้นหลายๆที่จะ ได้กลับบ้านมื้อนี้พี่น้องไปยามพ่อยามแม่นะพี่น้องเนาะ หลังจากที่บ่าวโบบ่ได้กลับบ้านเกือบๆห้าปีเลยพี่น้อง บรรยากาศทงไฮทงหน้าเขียวงามเด้พี่น้องคิดฮอดบ้านหลายหลายแบบนี้ อ่ะไปต่อกันเลยพี่น้องบ้านเฮือนของคนกะถือว่าอยู่ข้างเส้นทาง เฮือนที่เพิ่นเฮ็ดก็ลูกหลานไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเพื่อสิเอาเงินมาส่งให้พ่อให้แม่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นรถกำลังแล่นอยู่พี่น้องเป็นรถที่อ่าแล่นจากหมอชิดเนาะพี่น้องเนาะมาปากเซโอ้ด่านตำรวจพี่น้องตำรวจเพิ่นตั้งด่านเจ้าหน้าที่ลาวอันนี้เป็นด่านอีกด่านหนึ่งที่จะจ่ายเงินจากที่ด่านของก่อนที่บาวโบได้เว้าก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นด่านที่รับบัตรแล้วตอนนี้มาจ่ายเงินปลายทางเบิ่งบรรยากาศเป็นตัวหนังสือลาวพี่น้องบรรยากาศทางด่วนพู้นรถขนเขาเต็มที่เลยพี่น้อง <laughs> ถนนเมืองลาวก็สิแตกต่างกับถนนเมืองไทยในจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเป็นถนนที่เอ่อปูด้วยลาดยางเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศของปั๊มน้ำมันตอนนี้เป็นบรรยากาศที่จะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองปากเซแล้วพี่น้องอันนี้ก็เป็นถนนที่เพิ่นเจาะภูเขาเนาะพี่น้องเนาะสร้างถนนตัดเข้าไปหาอ่าฝั่งปากเซอีกหน่อยนึงเฮาก็สิฮอดอ่าขัวข้ามแม่น้ำพี่น้องเป็นสะพานข้ามแม่น้ำจากฝั่งวังเตาพี่น้องจะข้ามไปฝั่งปากเซพี่น้องสะพานตรงนี้เป็นสะพานที่เพิ่นสร้างหลายปีแล้วล่ะพี่น้องเกือบๆยี่สิบ สามสิบปีแล้วมั้งตอนที่บ่าวโบยังน้อยเพิ่นยังบ่เพิ่นยังบ่ทันได้สร้างสะพานแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นสะพานที่น่าตื่นตาที่สุดสำหรับคนปากเซพี่น้องเพราะว่าเป็นขัวข้ามแม่น้ำของที่จะเชื่อมต่อระหว่างวังเตาหรือว่าจะเชื่อมต่อไปหาช่องเม็กต่อเขตนั่นเองพี่น้องที่ผู้คนเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะแม่น้ำของก็ถือว่าหลายพี่น้องช่วงนี้เป็นแม่น้ำของที่ช่วงหน้าฝนน้ำก็สิขึ้นหลายๆพี่น้องบรรยากาศอาจจะบ่สวยงามคือถนนกรุงเทพเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนที่ถือว่าใช้กันมาหลายอายุคนแล้วที่ด้านหน้าท่านผู้ชมเป็นโรงแรมแกรนด์เนาะพี่น้องเนาะเป็นเอ่อซ้ายมือก็เป็นเอ่อบ้านพักของอ่าเจ้าของด่านเจ้าของตลาดเมืองใหม่ตลาดปากเซนั่นเองพี่น้องก็ถือว่าสำหรับบ่าวบูก็ว่างามเนาะพี่น้องเนาะถนนหรือว่าภาพบรรยากาศของบ้านเมืองบ้านของเจ้าของเองตอนนี้ก็รถโดยสารเพิ่นสิจอดเอาผู้โดยสารลงด้านหน้าของบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะลงช่วงที่จะมุ่งหน้าเข้าไปทางตลาดอ่าปากเซหรือว่าจะมุ่งหน้าไปทางภาคใต้นั่นเองพี่น้องอ่าคนกำลังลงในตอนนี้บ่าวโบก็สิหลบทางเพิ่นจักหน่อยเลยพี่น้องให้คนลงถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่าแปลกใหม่สำหรับอ่าท่านใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะรถก็สิเดินทางต่อเพื่อสิไปเข้าสู่บขสทางหลักแปดใต้เนาะพี่น้องเนาะมันสิมีหลักแปดใต้หลักแปดเหนือเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บาวโบอยู่ที่ตลาดดาวเรืองบาวโบเอาภาพบรรยากาศหน่อยนึงพี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ อ่าแปลกตาแปลกใจสำหรับคนที่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ตอนนี้บาวโบจะเลี้ยวออกไปทาง ถนนเส้นทางหมายเลขสิบสามเนาะพี่น้องเนาะไปทางภาคใต้เพื่อจะมุ่งหน้าไปทาง หลักแปดพี่น้องหลักแปดเป็นคิวรถที่จะไปส่งผู้โดยสารนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ย บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องรถฝั่งลาวก็สิแล่นฝั่งขวาเลยพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าพวงมาลัยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะท่านผู้ชมอยู่ฝั่งซ้าย ไม่เหมือนประเทศไทยพวงมาลัยจะอยู่ฝั่งขวาวิ่งไปทางด้านซ้ายแต่ฝั่งลาวจะ พวงมาลัยอยู่ทางด้านซ้ายแล่นไปทางด้านขวาเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสองข้างทางก็สิมีตึกอาคารพาณิชย์ผู้คนก็ถือว่า อ่าค้าขายกันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศช่วงนี้เป็นบรรยากาศสิบโมงเช้าพี่น้อง บรรยากาศผู้คนอาจจะบ่หลายอาจจะหลายช่วงยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะคนจะออกมาจับจ่ายซื้อของหรือว่า กลับบ้านกลับช่องนั่นเองเป็นเวลาเลิกงานนะพี่น้อง กะมุ่งหน้ากันไปต่อเลยเนาะพี่น้องบ่าวก็เอาภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชม เบิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะว่าบ่าวเองก็บ่ได้กลับมาบ้านหลายปีแล้วอาจจะ บ่คุ้นเคยกับถนนเส้นนี้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ จะสังเกตเห็นว่าเกาะกลางถนนจะประดับประดาด้วย ธงชาติลาวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศข้างทางเลยล่ะพี่น้องบ่าวบูก็เอามาฝากตอนทุกท่าน ตื่นเต้นพี่น้องหลังจากที่บ่ได้มาบ้านเกือบห้าปีพี่น้องเปลี่ยนไปหลายเลยตอนที่บ่าวบูมาก็ยังบ่ทันมี ถนนที่เป็นคอนกรีตเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ถนนเป็นคอนกรีตแล้วเส้นนี้แต่ก่อนน่ะจะเป็นถนนที่แบบลาดยางจะเป็นหลุมเป็นบ่อบางช่วงบางตอนแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีการเฮ็ดใหม่บูรณะบูรณะใหม่ด้วย ถนนที่เป็นคอนกรีตนั่นเองท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวโบก็จะนั่งรถ โดยสารปากเซ หมอชิดหรือว่าหมอชิดปากเซนั่นเองพี่น้องมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อจะมุ่งหน้าไปลงบขสหรือว่าลงคิวรถพี่น้องคิวรถที่อยู่ทางภาคใต้นั่นเองพี่น้องหลักแปดใต้เนาะพี่น้องเนาะถ้าท่านใดเอ่ยว่าหลักแปดใต้ต้องฮู้เนาะพี่น้องเนาะเส้นทางเส้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ราชการเด้อพี่น้องเด้อสองข้างทางบางช่วงบางตอนที่บาวโบถ่ายบ่ทันพี่น้องบาวโบจะภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน มื้อหน้าบาวโบจะลงไปถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าท่านใดมักหรือว่าอ่าถูกใจในคลิปของบาวโบกับภาพบรรยากาศถนนกับภาพบรรยากาศถนนบ้านเมืองของบาวโบพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นถนนที่ดีนะพี่น้องเนี่ย อ่าถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่มุ่งหน้าออกไป ทาง ภาคใต้ของลาวพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแขวงเซกองแขวงอัตตปือ หรือว่า ไปทางเมืองโขงพี่น้องแหล่งท่องเที่ยวก็ออกเส้นนี้ละ น้ำตกนั่นแหละก็ไปเส้นนี้นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้รถก็ขับมาเรื่อยๆพี่น้องขับไปเรื่อยๆเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางก็จะเห็นภูเขาพี่น้อง อันนี้เป็นโรงงานขายยาเลยพี่น้องโรงงานผลิตยา ซี พี เอฟ นั่นเองนะนั่นเองพี่น้องเอ๋ยเดินทางต่อพี่น้องด้วยบรรยากาศบนรถทัวร์บ่าวโบ้ก็ตื่นเต้นคือกันพี่น้องรุ่นแล้วก็บ่ได้มาบ้านก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องท่านผู้ชมเห็นบ่ถนนของลาวก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายเลยพี่น้องเด้อสำหรับบ่าวโบ้ก็ว่าสุดยอดแล้ว <laughs> ท่านไหนที่ฟังบ่าวโบ้บ่ทันก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะลิ้นพันกันด้วยความตื่นเต้นพี่น้องด้วยความตื่นเต้นนั่นเองบ่าวโบ้ก็จะบรรยายภาพบรรยากาศสองข้างทางอาจจะไม่คลึกครื้นเท่ากับเมืองใหญ่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้รถก็ถือว่าจะแล่นออกจากเขตเทศบาลเมืองปากเซจะมุ่งหน้าไปทางหลักแปดแล้วพี่น้องหลักแปดนี่ถ้าห่างจากตัวเมืองปากเซก็ประมาณแปดกิโลพี่น้องหลักกิโลก็เริ่มนับจากตลาดลาวเรื่องแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของหน่วยงานที่เพิ่นมาซ่อมไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อสองข้างทางซ้ายมือของบ่าวโบ้รถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์พี่น้องบางท่านก็บ่ใส่หมวกกันน็อกบางทีพี่น้อง <laughs> ตอนนี้บ่าวโบ้จะเข้าเขตของเอ่อบขสรถฝั่งใต้ของลาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นบขสที่ถือว่าผู้คนก็หนาแน่นนะสำหรับคนลาวก็ถือว่าหนาแน่นเนาะพี่น้องเนาะอีกประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรก็ฮอดแล้วพี่น้องอ่ะรถก็สิเลี้ยวแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าถ้าตรงไปก็จะไปทางแขวงเซกองเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวขวาก็จะไปทางเมืองโขงหรือว่าลงไปทางใต้ถนนเส้นนี้ไปทะลุพุ่นน่ะพี่น้องประเทศกัมพูเชียพุ่นน่ะพี่น้องหรือว่ากัมพูชาเนี่ยรถก็จะเลี้ยวเข้าแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าคิวบขสแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศของผู้คนก็ถือว่าถ้าเป็นบาวโบวาหนาแน่นนะแบบนี้พี่น้องเป็นถนนคอนกรีตพี่น้องถือว่าดีเลยตอนนี้ดีกว่าเมื่อก่อนตอนที่บาวโบอยู่พี่น้องรถจะเริ่มเลี้ยวเข้าทางบขสเป็นตลาดพี่น้องเป็นตลาดน้อยๆอาจจะอาจจะเป็นตลาดบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะสภาพตลาดก็เป็นตลาดของเอกชนแหละพี่น้องก็จะเป็นรถที่มาเข้าคิวหรือว่ามาเข้าอ่าวินนั่นเองพี่น้องเป็นรถสามล้อแล้วก็เป็นบรรยากาศถ้าย้อนบรรยากาศแบบนี้ก็สามสิบปีไปแล้วพี่น้องสามสิบปีขึ้นหลังถ้าเป็นเมืองไทยนะพี่น้องเนาะบรรยากาศแบบนี้รถก็จะแล่นเข้าไปอ้อมเขาอู่เขาไปแล้วพี่น้องเป็นอู่ส่วนตัวของบริษัทรถอ่ะฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วพี่น้องปากเซ่พี่น้องตอนนี้คนกำลังลงผู้ที่มีพอมาหับเลยพี่น้องฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
ที่มาเอง
มีกล้องไปได้เลย
ศรีสะเกษนะศรีสะเกษมั่วเลย
เป็นโมเมนต์ปะโมเมนต์กล้องไปใช่ปะ ฮอดแล้วพี่น้องตอนนี้เป็นบรรยากาศที่รถอ่าปากเซ่กรุงเทพมาฮอดคิวแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นบรรยากาศที่ผู้คนกำลังลง เอาเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเก็บของกันเลยไปถามพ่อถามแม่ก่อนพี่น้องเลย แม่มาครับเด้อพี่น้องตอนนี้ฮอดแล้วปากเซ่ นักอยู่ได้อพอน่ะปลาหมึก อุ้ยหลังจะระวังเด้อ เอาก็ถ่ายแต่วิดีโอพี่น้องมาเร็วบ่ได้ซอยเปิดห่วงถ่ายวิดีโอเองมาเพิ่นก็เอารถเพิ่นสามล้อเพิ่นมาครับ อันนั้นของฝากเลยนะอันนี้ของนางแบมอันนี้ของเซียวสองลัง
ของตกทางเลยของตก กับพ่อเลย
เฮ้ยไม่ต้องอย่างในกระเป๋านี่ คอยซื้อทุเรียนมาเขาไปคอย
กับพ่อไปเออ ไป ลูกค้าจะไปอ่ะ วันนี้ดีวันนี้
นักบ่
โต๊ะจะไปครับ
เออไปไป ใช้ของนางซะแล้วเนี่ย
นั่งก่อนนั่น
ฮะนั่งนั่งหลังไงของนั่งหลังเด้อ
ไว้แล้วหลังคนทาง
เบื้องไหน ใครแม่นบ่พี่น้องตอนนี้บาวโบจะเดินทางต่อแล้วพี่น้องพอกับแม่เวลาพอกับบาวโบไม่คลิปต่อไปพี่น้องพอกันอยู่บ้านแล้วพี่น้องสบายดี